เพิ่งพูดไปเองนะครับว่าจากนี้อาจจะไม่ค่อยมีคลิปเกี่ยวกับ A3 ลงนะครับ นั่งเช็คข่าวดูโอ้ข่าวเต็มไปหมดเลย และมี AMA ที่เพิ่งจบไปในครั้งนี้นะครับ มาดูกันว่ามีข่าวอะไรบ้าง ข่าวเกี่ยวกับรายชื่อผู้รับรางวัลประกวดภาพ costume นะครับ รายชื่อก็มีตามนี้นะ สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจ A3 Still Alive ใน Facebook นะครับ และข่าวต่อไปจะเป็นข่าว quiz Game นะครับ เป็น quiz คิดเลข อิเนเทรียน นะ ให้เราทำการเล่นเกมดูนะครับว่าภาพเหล่านี้แต่ละภาพเนี่ยมีแทนตัวเลขอะไรบ้าง ดูให้ดีนะ อย่างอันนี้มี 3 ก้อน อันนี้ 2 ก้อน อันนี้ก้อนหนึ่งนะ อย่าลืมหักลบออกกันออกด้วยนะ เป็นเกมภาพแทนตัวเลขแบบง่ายๆ บางคนน่าจะเคยผ่านเกมเหล่านี้มาแล้วแหละ ทีนี้ระยะเวลากิจกรรมจะอยู่ที่วันที่ 22 เมษายนนะครับ ในเวลาเที่ยงถึง 28 เมษายน ในเวลา 11:59 น.นะ ลิงก์ร่วมกิจกรรมจะอยู่ที่ตรงนี้นะในเพจ Facebook เลย เมื่อเราคลิกลิงก์แล้วมันจะมาที่หน้านี้นะ อย่าลืมล็อกอินกันให้เรียบร้อยนะทุกคน นี่ก็เลื่อนลงมา ก็ไปทำการคำนวณดูว่าสุดท้ายแล้วคำตอบได้อะไรนะ แล้วก็เลือกคำตอบ แล้วก็กดยืนยันเพื่อส่งนะ รางวัลกิจกรรมคือ ผู้ที่ตอบถูกทุกท่านจะได้รับ Blue Dia 200 นะทุกคน และจะมีการจับฉลากอีก 10 ท่านนะ จากผู้ที่ตอบถูกต้อง จะได้ Red Dia 3 ก้อนนะทุกคนนะ ประกาศรายชื่อในวันที่ 29 เมษายนเวลาเที่ยงนะ และต่อมาจะมีร้านค้าอัปเดตในวันที่ 24 นะทุกคน จะใช้แร่อิเนเทรียนในการซื้อนะ ก็จะมีกล่องรูนพิเศษต่างๆของโซลิงเกอร์ ทั้งประเภทโจมตี ประเภทป้องกัน และประเภทสนับสนุนนะ ซื้อได้วันละ 3 ครั้ง ระยะเวลาคือวันที่ 24 เมษายนตอนเที่ยงถึง 28 เมษายน 11:59 น.นะทุกคน คราวนี้มาดูกันใน AMA ครั้งก่อนนะทุกคนทางตัว GM ก็ได้ทำการปล่อยแผนงานคร่าวๆออกมานะทุกคนจะมีภาพนี้ออกมานะ ซึ่งในเดือนเมษายนจะมี raid dungeon ใหม่นะอันนี้ raid dungeon นี้ แล้วก็มี New Skill เป็น Character Awakening นะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็มีข่าวที่ อาจจะมีหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะตัว Soul Runner นะ ข่าวตัวนี้ก็คือจะมีม้าออกมา ซึ่งจะช่วยเพิ่มพลังตัวละครได้ และจะมีบอสกิลตัวใหม่นะทุกคนเป็นตัวกระต่ายตัวนี้นะ และก็อุปกรณ์ระดับ Relic นะทุกคนนี่อุปกรณ์ระดับ Relic นะ Awakening Zoo แล้วก็ มีอีเวนต์ใหม่นะ แล้วก็มีเพิ่ม Max Level แล้วก็ Battle Royale Season ใหม่นะ ส่วนอนาคตนี่ก็จะมีเมืองใหม่เลเวล 220 นะ เป็นเมืองใหม่ แล้วก็อาจจะมี Soul Runner ตัวใหม่โผล่ขึ้นมานะ อันนี้เป็นภาพแผนงานจาก AMA ครั้งก่อน คราวนี้มาดู AMA ครั้งนี้นะทุกคน นี่ทาง GM ก็ กล่าวมาต่างๆนะ ซึ่ง บอกเลยว่ามีการปั่นเล็กน้อยนะสำหรับ GM นะ นี่เขาก็บอกว่า มีคนอีกหลายคนนะผู้พิทักษ์อีกหลายคนก็คือทำการเก็บเลเวล ดังนั้นเราจะมี 48 ชั่วโมงสำหรับค่าประสบการณ์และ ทอง 100% โบนัสนะ แล้วเขาก็บอกอะไรนะ ยังไม่พออีกเหรอ เสียงตอบรับดี ผมคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ จัดไปเลย 168 ชั่วโมงสำหรับ 7 วันค่าประสบการณ์แบบ 500% นะทุกคน ทองอีก 100% และ drop rate ของอุปกรณ์อีก 20% นะ ซึ่งก็รอดูกันนะว่าเขาจะจัดให้แบบ เต็มเต็มเบิ่มเบิ่มแบบนี้หรือเปล่านะทุกคนนะ ปั่นจัดเลย เขาก็มีการกล่าวถึงตัวปาร์ตี้ dungeon ใหม่นะที่พูดถึงในแผนงาน เท่าที่ผมดูคร่าวๆนะ การผ่าน dungeon นี้ก็ อาจจะทำให้ได้รับอุปกรณ์ระดับ relic นะทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าจะมีพลังสูงกว่า ระดับ ตำนานดาว set equipment นะผมไม่รู้เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะว่ามันจะอยู่ใน rate พลังที่ สูงกว่าเทพเจ้าไหมหรืออาจจะต่ำกว่าเทพเจ้า เดี๋ยว พอได้ข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะทุกคน ทีนี้ก็จะมีการกล่าวถึง อาชีพใหม่นะทุกคนนี่กำลังอยู่ระหว่างพัฒนาอยู่ อาชีพใหม่นะ ซึ่งก็อาจจะมีการขายใบเปลี่ยนอาชีพอีกครั้งหนึ่งนะในอนาคต และเขาก็ถามว่าอาชีพนี้จะให้ชื่ออะไรดี ระหว่าง Necromancer หรือ Grim Reaper นะทุกคนก็เพื่อนๆก็ไปเดากันดูนะว่าจะได้ชื่อว่าอะไรสำคัญก็คือหลังจบ AMA นะครับ คราวนี้มีคูปองโค้ดแจกให้ อีก 2 อันนะ ก็จะมีโค้ดตัวนี้ a3g27487t1 นะ และ a3g91t684 นะทุกคน หมดเขตการใช้คูปองอยู่วันที่ 31 เดือน 5 นะ ก็เดี๋ยวผมจะเช่นเดิมผมจะทิ้งตัวโค้ดคูปองไว้ใต้คลิปนะทุกคน สำหรับข่าว A3 ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะ พบกันใหม่ใน คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ